เอากัดเฉยนะฮะ เฉยนะ เทสเฉยๆกัดเฉยเลยนะ โอ้โห โอ้โห อะไรวะ เบียงเล่นๆนะฮะโอ้โหคนมันจะหมานนะเช้านี้ หลุด ยังไม่ทันได้ดูเลย โอเคนะครับผมหนึ่งแต้มเช้านี้แบบงงๆ ตัวนี้เลย เทอร์โบ V2 นะครับผมอันนี้ใส่ตะกั่วนะตีกลางน้ำตะกั่ว 3.5 กรัมนะครับผม นี่ งง